กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับเราช่อง PCR CH กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้อยู่กับเราฮีโร่ตัวใหม่ใน ROV นะครับผม เอ่อ ชื่อผมก็จำไม่ได้นะฮะ เพิ่งเข้ามาได้นานแล้วแหละ แต่ว่า ผมไม่ ยังไม่ได้รีวิวนะฮะ เพิ่งมารีวิว ก็ skill หนึ่งถ้าเราตีครบสามครั้ง สามถึงสี่ครั้งมันก็จะ เป็น skill งัดนะฮะ คล้ายๆ skill นาคอนนะฮะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดู นี่ฮะ เราสามารถเลือกฝั่ง เลือกทิศที่จะไปได้นะฮะ นี่ฮะ เราสามารถเลือกทิศได้ skill สองนะฮะ เมื่อโดน เมื่อใช้โดนศัตรู จะทำให้ศัตรูแข็งนะฮะ รอผมเวลซีก่อนนะฮะ combo ได้ไม่ยากนะฮะตัวนี้ เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วตัวตัวหนึ่งเลยนะฮะ ดูนะฮะ เฮ้ย โอเคฮะ ตอนนี้ก็เล่นชิวๆนะฮะ เราไม่เครียด นี่ฮะ แค่นี้เอง เล่นไม่ยากฮะ เล่นง่ายมาก พยายามเดินเก้งนะฮะ เพื่อที่จะได้เกิดเร็วๆ ก็จะแข็งประมาณนี้ โอเคฮะ เรากลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะผม อ่า นี่ เลือกทิศนะฮะ โอเค skill หนึ่งสามารถเลือกทิศได้นะฮะ เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วตัวหนึ่งเลย ตำแหน่ง fighter นะครับผม combo ใช้ได้หลายแบบนะฮะตัวนี้ เวลาฟาร์มนะฮะ ให้อัพ skill หนึ่งมาก่อนนะฮะ เอ้า อ๋อ อลิส ไอรินะฮะ นี่โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ ulti cooldown ยี่สิบห้าวินะครับผมตัวนี้ เรียบร้อยฮะ combo เดียวแตกนะฮะตัวนี้ ตอนนี้ก็ขายในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ ใครที่เป็นนักสะสมก็สามารถซื้อได้นะฮะ อ่า คลิปนี้ผมขอสัก สิบไลค์ ยี่สิบไลค์พอนะครับผม ไม่ขออะไรมาก ขอ ขอไลค์เป็นกำลังใจเพื่อที่ผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ดูนะฮะ จิ้งจิ้งจิ้ง โอเคฮะ ฟาร์มเสร็จเรียบร้อย เราก็ เดินแก๊งต่อได้ โอเค ห้านาทีแล้วเรายังไม่เอามังกรให้เพื่อนเลยอะ แล้วก็เอามังกรให้เพื่อนสักหนึ่งตัวก็ได้นะครับผม ก็เป็นตัวที่แบบ อืม ถ้าผมยังไม่เคยนะฮะ โซโล่ของเนี่ย มามา นี่เดี๋ยวผมจะโซโล่แพนด้าให้ดู ดูนะฮะ แพนด้าตายนะครับผม คอมโบเดียวเท่านั้น แนะนำให้เป็นเล่นสายคีนะครับผม รูนที่ผมใช้ก็เป็นรูนคีนะฮะ อ่า อ่า ดูนะฮะ อยาก ถ้าเขาส่วนผมไม่ตาย เขาคือตายนะครับผม คอมโบไม่ยากฮะ เราก็หาจังหวะเข้านะครับผม โอ้ย จังหวะนี้ผมพลาดนิดนึง พลาดนิดหน่อย ก็คอมโบก็จะประมาณนี้ครับผม อืม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะฮะ ตัวนี้ง่ายมาก คือตัวนี้จะติดคีขาว คีม่วง คีแดง แล้วก็ คี คีเวท คีสีแดง แล้วก็คีขาวนะฮะ ตัวนี้ สามคีกันทีเดียวเรียวเชียว โอเคฮะ เราไปช่วยเลนบอลก่อน ดูนะฮะ ว่าเขาจะแตกหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ ถ้า คือคอมโบเดียวแตกก็จริงนะฮะ แต่ว่า ตัวมันจะบางนิดนึงนะฮะ ก็เลยต้อง เล่นแบบ อืม ดูดเลือดนิดนึง อ่ะเรามาดูมาลอดกันบ้างนะฮะ มาลอดนี้ระดับแทงนะครับผม อ๋อเราอันติพลาดนิดนึง โอเคนะเพื่อนนะฟ้าตัวนี้ อ๋อ ก็ เออเซิร์ฟตอนนี้ก็กระตุกนิดนึงนะฮะ โอเคเรามาดูการลอยป้อมกันบ้างฮะ ปึ๊บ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 โอเคฮะลอยเร็วอยู่นะฮะผม ปุ่ม ก็สามารถ ลุมได้นะครับโดนลุมได้แต่ว่า เออก็แบบว่า เล่นยากนิดนึงถ้าแบบ ลุมห้าตัวอะไรแบบนี้ อ๋ออันนี้คือเขา เข้าในบ่อแล้วนะครับผม เราจะบ้านให้โอ้ย โอ้ผมพลาดอีกแล้วทุกคนผมขอโทษ <laughs> โอเคเราก็จะพิมพ์บอกเพื่อนเลยนะฮะ อ่าผมบอกไว้ก่อนนะฮะนี่ไม่ใช่แรงนะครับผม นี่ไม่ใช่แรง ผมเล่นธรรมดานะฮะ ไอรีไหวหรือเปล่าโอเคไอรีไหวอยู่นะฮะ อืม โอเคตอนนี้เหลือ ดาบแดงชิ้นเดียวนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปดู สองตัวนี้กันนะ อ่าแพนด้านี่ฮะแพนด้าเข้าสวนผมไม่ตายนะ ถ้าเขาไม่มีเพื่อนก็นะ เรียบร้อยครับผม น่าจะ อ่า เรียบร้อยเกมแล้วครับ ก็ง่ายๆครับเล่นไม่ยาก จะ skill สอง ก่อนแล้วค่อย ulti แล้วก็เก็บ stack สามครั้งแล้วก็ตี skill หนึ่งแล้วตีธรรมดาก็ได้นะครับผม หรือว่าจะ ulti ก่อนแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วตีธรรมดานะครับ skill combo ไม่ยากสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย